อามนิ่งก็ตอนนี้จะวกเข้ามาในวัดว่า คนโสดตอนนี้ที่อยู่บ้านอารมณ์ดีก็จะ สี่คนเนี่ยนะมีพ่อเวกอาน้ำดินที่มีลูก คือน้ำดินเป็นลูก
เรามีภาพตะเวกด้วยนะตะเวกนี่แต่ก่อนอายุยังไม่มากกวาดใบไม้
นอกจากนั้นสาวโสดหมดเลย
กวาดตอนเช้าแล้วเจออาตมาเขาจะบอกว่า อายุเท่าพ่อท่านเกิดปีจอ <laughs> แกจะพูดอย่างเงี้ยอายุเท่าพ่อท่านเกิดปีจอ เท่าอะไรหรือว่าคนละรอบนะ
ปีเดียวกันค่ะ
ปีเดียวอ๋อปีเดียวกันเลย
2477เหมือนกันแต่ว่าพ่อท่านจะแก่ฝ่าพ่อน้ำดิน3
นี่มีภาพให้ดูด้วย
เดือน
นี่ไงตะเวก
<laughs> ค่ะ พ่อน้ำดินเป็นอะไรที่แบบว่ามาสร้างมาเสริมบารมีให้อาน้ำดินได้ทำกุศลมากขึ้นเขาเป็นคนเลี้ยงง่ายไม่งอแงไม่เรียกร้องอ่ะเป็นผู้ชายที่แบบไม่เรียกร้อง เป็นผู้ชายที่อาน้ำดินรู้สึกว่าขอบคุณพ่อมากเลยพ่อเวกมากเลยที่มาเป็นพ่อให้อาน้ำดินได้ทำกุศลมากมาย จนแบบ